ก่อนจะทำคลิปนี้ก็คิดอยู่นะครับว่าจะทำยังไงให้คลิปการอธิบาย perk หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อัน มันไม่น่าเบื่อ จนอาจจะทำให้ท่านผู้ชมบางคนเกิดอาการง่วง หรือปิดคลิปหนีตั้งแต่ยังไม่เริ่ม สรุปก็คือไม่มีครับ แล้วมึงจะพูดเพื่อ
ไอ้สัส
สวัสดีครับ LumdouN Gamezone หรือจะเรียกว่าเสก็ได้ คลิปนี้อยู่กับเกม Space Marine สอง จะพาเพื่อนๆ มาชำแหละแบบเจาะลึกระบบ perk ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อัน จากทั้งหมด หก คลาส เชี่ย จะเยอะไปไหน นึกว่าข้อมูลจักรวาลดาราศาสตร์สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่า perk คืออะไร ง่ายๆมันก็คือ Passive Skill หรือ skill ติดตัวที่จะมีผลกับตัวละครเราตลอดเวลา ไม่ต่างจากขี้แมงวันหรือสังคังในวันที่ไม่อาบน้ำ perk แต่ละอย่างก็จะให้ความสามารถแก่ตัวละครที่เราเล่น แตกต่างกันออกไป จะใช้อันไหนก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของแต่ละคน หรืออาจจะเลือกตามสถานการณ์หน้างาน perk คือสิ่งที่ทำให้ตัวละครมีความยืดหยุ่น ยืดได้เหมือนแขนลูฟี่ บางทีอาจจะเปลี่ยนจากหลังตีนเป็นหน้ามือ ซึ่งเราก็สามารถเลือกอัพสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดก่อนจะเล่นในแต่ละแมตช์เงื่อนไขในการปลดล็อก perk มาใช้ก็คือเลเวลของคลาสที่เราเล่น พูดง่ายๆก็คือคุณจะเก็บเลเวลคลาสที่คุณรักเพื่อปลดล็อก perk ประจำคลาสได้แค่ทีละหนึ่งตัว เกมจะเริ่มปลดล็อก perk ลำดับแรกได้ตั้งแต่เลเวลสองและจะปลดล็อกไปเรื่อยๆตามลำดับไปจนถึง perk สุดท้ายเลเวลยี่สิบห้า perk ในเกมนี้มีสี่ประเภท Core Perk จะเป็น perk ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธที่เราใช้เป็นตัวช่วยให้อาวุธที่เราเลือกใช้ และสายการโจมตีที่เราเลือกเล่นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น อาจจะทำให้ปืนดีขึ้น หรือยิงกระจายมากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับ perk แต่ละอย่าง perk ในหมวดทีมก็จะส่งผลให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนได้รับผลของ perk ตามที่เราเลือกใช้ ซึ่งอันนี้ต้องพิถีพิถันในการเลือกหน่อยนะครับ เพราะเพื่อนร่วมทีมก็จะได้รับผลของ perk ทุกคน perk ในหมวดเกียร์จะเป็น perk ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของ skill ประจำตัวละครโดยตรง ส่งผลให้ skill มีความยืดหยุ่นและสารพัดประโยชน์มากยิ่งขึ้น บาง perk อาจจะทำให้ skill เปลี่ยนไปเป็นแบบคนละ skill เลยก็ได้ Signature perk ในหมวด Signature เป็นเหมือน skill ultimate ของแต่ละคลาสที่มาในรูปแบบ Passive Skill โดยที่ perk Signature จำเป็นต้องทำตามเงื่อนไขที่ perk กำหนด เพื่อให้ได้รับผลจาก perk ที่เลือกมาใช้ และบางอันจะมี cooldown ติดมาด้วยเมื่อ perk Signature นั้นๆทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนดจาก perk ทั้งหมด ยี่สิบสี่ อัน และ สี่ หมวดต่อหนึ่งคลาส เราจะเลือกลงไปเล่นได้สูงสุดครั้งละ แปด อัน และต่อจากนี้ไปจะเป็นการพูดถึง perk ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อัน ว่าอันไหนทำอะไรได้บ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกใช้ perk ให้เหมาะสมกับสถานการณ์และสไตล์การเล่นของแต่ละคน เดี๋ยว LumdouN จะไปไวหน่อยละกันนะครับคลิปนี้ แนะนำให้ slow คลิปดูนะครับท่านผู้ชม เริ่มจากคลาส Assault เร็วไปไอ้ Assault Perk Level สอง damage จากการโจมตีระยะใกล้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เรากำลังวิ่งหรือ dash อันนี้ก็พลิ้วไหวดังสายน้ำต่อยเจ็บเหมือนผึ้ง Perk Level สาม Secondary หรือว่าปืนพกเราจะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level สี่ ในขณะที่เรากำลังทำการชาร์จเพื่อโจมตี เราจะไม่สูญเสียการควบคุมจากการโดน Heavy Hit หรือ Knockback Perk Level ห้า สมาชิกในทีม สกิลจะ cooldown เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level หก Ground Pound การทุบพื้นจากสกิล Jump Pack จะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level เจ็ด การ dash จากสกิล Jump Pack จะทำ damage ใส่ศัตรูที่ขวางทางอยู่ Perk Level แปด หลังจากที่เราทำการ finish ศัตรู Ground Pound จะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที Perk Level เก้า อาวุธปืนที่เราถืออยู่ในขณะกดสกิล Jump Pack จะได้รับการบรรจุกระสุนอัตโนมัติ Perk Level สิบ damage จากการโจมตีแบบชาร์จจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบเอ็ด ถ้าหากเราโดนจับหรือโดน knockback damage โจมตีระยะใกล้จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที Perk Level สิบสอง Melee damage จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีใส่ศัตรูประเภท Major หรือ Extreme Perk Level สิบสาม สมาชิกในทีมจะทำ damage melee แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูระดับ Terminus Perk Level สิบสอง หลังจากที่เราใช้สกิล Jump Pack เราจะไม่เสียการควบคุมหรือว่า Knockback Perk Level สิบห้า Jump Pack cooldown เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบหก Ground Pound ของเราจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากมันชาร์จเต็ม แต่จะเพิ่มระยะเวลาการชาร์จขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ยิ่งชาร์จนานยิ่งแรง Perk Level สิบเจ็ด Jump Pack จะทำ damage ตอนกระโดดใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในบริเวณ Take Off Perk Level สิบแปด การ finish ที่ไม่ได้มาจากการ strike จะเพิ่มเกราะให้กับเรา หนึ่งขีด Perk Level สิบเก้า เมื่อฆ่าศัตรูติดต่อกัน สิบห้า ตัว จะเพิ่มชาร์จให้กับ Equipment ของเราจำนวนหนึ่ง มี cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วิ Equipment ก็คือพวกระเบิดหรือว่า stim เป็นต้น Perk Level ยี่สิบ ศัตรูที่โดนการโจมตีระยะใกล้ของเราจะโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที อันนี้น่าจะดีกับการตีบอสครับ Perk Level ยี่สิบเอ็ด สมาชิกในทีมจะทำ damage การ strike แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level ยี่สิบสอง Ground Pound จะทำ damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ระยะทำลายล้างจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างครับ แรงแต่รัศมีน้อย Perk Level ยี่สิบสาม การฆ่าศัตรูด้วย Ground Pound จะลด cooldown ให้กับสกิล Jump Pack สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level ยี่สิบสี่ ถ้าหากเราทำการ dodge แบบ Perfect ได้ด้วยการใช้การ dash จากสกิล Jump Pack เราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที Perk สุดท้าย Level ยี่สิบห้า การ dodge แบบ Perfect โดยการ dash จากสกิล Jump Pack จะทำให้เราไม่เสีย cooldown สกิล Jump Pack เรียกได้เลยว่าถ้าใครหลบเก่งๆ นี่ก็สามารถใช้ Jump Pack ได้เรื่อยๆเลยนะครับ Bulwark Perk Level สอง เมื่อเราไม่มีเกราะแล้วจะโดน damage เลือดลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที ในเกมนี้เมื่อเราโดนโจมตีหลอดเลือดเราจะเป็นสีขาว ตรงนี้เรียกว่า damage เลือดครับ เลือดจะยังไม่ลดทันที เราสามารถดันเลือดให้กลับมาได้ ด้วยการโจมตี monster แต่ถ้าไม่ทันเลือดเราก็จะลดตามหลอดขาว damage เลือดเลเวลสาม เมื่อเราบล็อก damage ระยะไกลได้ศัตรูในระยะ สิบ เมตร จะโดนสะท้อน damage เหล่านั้นเอง Perk Level สี่ Perfect Parry จะทำการช็อคใส่ศัตรูเป็นเวลา ห้า วินาที มี cooldown สามสิบ วิ Perk Level ห้า สมาชิกในทีมจะได้รับ delay จากการเพิ่มเกราะลดลง ห้า วินาที จากเดิม ยี่สิบห้า วิ Perk level หก Shield Bash จะทำ damage แรงขึ้น Perk level เจ็ด skill วางธงจะทำ damage ใส่ศัตรูด้วยเช่นกัน Perk level แปด skill ธงจะทำการชุบสมาชิกในทีมถ้าหากว่าอยู่ในระยะของ skill Perk level เก้า ถ้าหากเกราะเราหมดลง ตัวเราจะปล่อย shock grenade ลงอัตโนมัติ มี cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ Perk level สิบ Perfect Parry จะทำ damage ในระยะ ห้า เมตร Perk level สิบเอ็ด ศัตรูในระยะการช็อคจะโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบสอง เมื่อเลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะโดน damage เลือดลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบสาม สมาชิกในทีมเลือดจากการโดนทำ damage จะลดช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบสี่ skill วางธงจะเพิ่มเกราะเร็วขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ระยะเวลาในการวางธงจะลดลง ห้า วิ Perk level สิบห้า หลังจากที่เราทำ Shield Bash ติด เราจะไม่เสียการควบคุมจาก Heavy Hit และจะไม่โดน knockback เป็นเวลา ห้า วินาที Perk level สิบหก สมาชิกในทีมที่อยู่ในระยะธงจะโดน damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบเจ็ด การทำ Perfect Parry จะทำให้ศัตรูระดับ Major และ Extreme ติดสถานะตัวแดงและกด Finisher ได้ มี cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ Perk level สิบแปด หลังจาก Shield Bash damage ระยะใกล้จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที Perk level สิบเก้า หากมีศัตรูล้อมเราอยู่ ห้า ตัวหรือมากกว่า เราจะได้รับ damage ระยะไกลลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk level ยี่สิบ Finish ที่ไม่ใช่การ strike จะเพิ่มเกราะให้กับเรา หนึ่ง ขีด Perk level ยี่สิบเอ็ด สมาชิกในทีมจะได้รับ damage เลือดลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากพวก Terminus Perk level ยี่สิบสอง Shield Bash จะทำการ knockback และทำให้พวกมันเสียการควบคุมนานกว่าปกติ Perk level ยี่สิบสาม เมื่อ skill ธง active อยู่ สมาชิกในทีมที่เสียเลือดไปจากการโดนโจมตี จะได้รับเลือดเหล่านั้นเพิ่มขึ้นเต็มจำนวน Perk level ยี่สิบสี่ สมาชิกในทีมที่อยู่ในระยะธง จะทำ damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Perk สุดท้ายเลเวลยี่สิบห้า ถ้าหากเรามีเกราะเหลืออยู่ เราจะไม่เสียการควบคุมจากการโดน Heavy Hit หรือโดน Knockback Vanguard Perk Level สอง เมื่อโจมตีศัตรูด้วยอาวุธ melee จะได้รับ damage range ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ stack ได้มากที่สุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ stack นี้จะหายไปเมื่อไม่ได้ใช้การโจมตี melee เป็นเวลา สาม วินาที Perk Level สาม หน้าต่าง Perfect Parry จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สี่ ถ้าหากเราโดนจับ หรือว่าโดน Knockback damage melee เราจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที Perk Level ห้า สมาชิกทั้งหมดในทีมจะได้รับ damage melee เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level หก หลังจากกระโดดถีบยอดหน้าด้วยสลิง เราจะโดน damage ระยะไกลลดลง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที Perk Level เจ็ด หากใช้ skill สลิง finish ศัตรูจะทำ damage ใส่ศัตรูในบริเวณนั้นด้วยเช่นกัน Perk Level แปด Perfect Dodge และ Perfect Parry จะทำให้เราโดน damage เลือดลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level เก้า หากใช้ skill สลิง finish ศัตรู skill จะไม่มี cooldown Perk Level สิบ melee damage จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูระดับ Major หรือสูงกว่า Perk Level สิบเอ็ด เราโดน damage melee ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่จะโดน damage range เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบสอง ฆ่าศัตรู สิบห้า ตัวติดต่อกัน จะได้รับ Equipment เพิ่มขึ้น หนึ่ง cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วิ Perk Level สิบสาม เมื่อใช้อาวุธ melee finish ศัตรูระดับ Extreme จะรีเลือดให้กับสมาชิกในทีมของเรา Perk Level สิบสี่ ถีบยอดหน้าทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้า เมตร Perk Level สิบห้า หลังจากฆ่าศัตรูติดต่อกัน สิบห้า ตัว skill ยิงสลิงของเราจะทำ damage แรงขึ้น ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที Perk Level สิบหก เมื่อ skill ยิงสลิงของเราติด cooldown damage ของอาวุธเราจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบเจ็ด หากได้รับ damage ที่ทำให้ปางตาย จะได้รับเกราะเพิ่มขึ้นเต็มจำนวน cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วิ Perk Level สิบแปด Perfect Parry และ Perfect Dodge จะไม่เสียการควบคุมหากว่าโดนโจมตีหนัก และจะไม่โดน knockback เป็นเวลา ห้า วินาที Perk Level สิบเก้า หากเราไม่มีเกราะเหลือแล้ว จะโดน damage เลือดลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที Perk Level ยี่สิบ เมื่อเรามีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หน้าต่าง Perfect Dodge จะเพิ่มขึ้นเป็น Double Perk Level ยี่สิบเอ็ด สมาชิกทุกคนในทีม cooldown skill จะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์หากว่าทำการ finish ศัตรู Perk Level ยี่สิบสอง กระโดดถีบยอดหน้า จะทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวที่ขวางทางสลิงอยู่ Perk Level ยี่สิบสาม ศัตรูที่โดนกระโดดถีบยอดหน้า จะโดน damage ระยะไกลเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที อันนี้เหมาะกับการถีบบอสมาก Perk Level ยี่สิบสี่ skill สลิงของเรา cooldown จะไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level ยี่สิบห้า หากเราใช้อาวุธ melee ฆ่าศัตรูระดับ Major หรือสูงกว่า จะรีเลือดให้เรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Tactical Perk Level สอง ปืน Primary จะยิงแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แต่ปืนพกจะยิงเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สาม Perfect Dodge จะไม่เสียการควบคุม หากว่าโดนโจมตีหนัก และจะไม่โดน Knockback เป็นเวลา ห้า วินาที Perk Level สี่ หลังจากทำการ Finish ศัตรูอาวุธปืนที่ถืออยู่จะบรรจุกระสุนใหม่อัตโนมัติ Perk Level ห้า สมาชิกในทีมทุกคนจะได้รับ recoil ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level หก เมื่อสแกนใส่ศัตรูระดับ Extreme หรือ Terminus จะลด cooldown ของ skill ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level เจ็ด Perfect Parry จะทำให้ศัตรูตัวนั้นๆ โดน mark ของ skill เรา Perk Level แปด เมื่อ skill cooldown melee damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูระดับ Minor Risk Perk Level เก้า ศัตรูที่โดน mark ของ skill เราจะเรียกกำลังเสริมไม่ได้ Perk Level สิบ เมื่อปืน Plasma Incinerator มี Overheat มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบเอ็ด หลังจากทำการ Strike damage ระยะไกลจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที Perk Level สิบสอง Recoil จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบสาม สมาชิกในทีมจะได้รับ damage ระยะไกลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบสี่ ศัตรูที่โดนสแกนจะโดน mark นานขึ้น แปด วินาที แต่ skill สแกนจะไม่โดนศัตรูระดับ Minor Risk Perk Level สิบห้า หากสแกนโดนศัตรู ยี่สิบ ตัวหรือมากกว่า จะเพิ่ม Equipment ให้เรา หนึ่ง Perk Level สิบหก ศัตรูที่โดนสแกนจะโดน damage เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ระยะเวลาในการโดนสแกนจะลดลง สี่ วินาที Perk Level สิบเจ็ด หาก finish ศัตรูด้วยอาวุธ melee จะทำ damage แบบ เอ โอ อี ด้วยเช่นกัน cooldown เก้าสิบ วิ Perk Level สิบแปด อาวุธปืนประเภท Bolt จะยิงทะลุศัตรูมากกว่า หนึ่ง ตัว Perk Level สิบเก้า หลังจากเปลี่ยนปืน ปืนพกจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกจะหายไปก็ต่อเมื่อ reload กระสุนหรือว่าเปลี่ยนกลับเป็นปืน Primary Perk Level ยี่สิบ ฆ่าศัตรูระดับ Major หรือสูงกว่า ปืน Primary จะได้รับกระสุนเพิ่มขึ้น หนึ่ง magazine Perk Level ยี่สิบเอ็ด สมาชิกในทีมทั้งหมดจะรีเลือดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์จากการโดน damage เลือด Perk Level ยี่สิบสอง ศัตรูที่โดนสแกนจะโดน damage ระเบิดหรือว่า Equipment เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level ยี่สิบสาม ศัตรูที่โดนสแกนจะโดน damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่รัศมีการสแกนจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level ยี่สิบสี่ ศัตรูที่โดนสแกนจะโดน damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พวกมันจะหลุดจาก mark ทันที หากว่าเดินออกนอก area การสแกน Perk Level ยี่สิบห้า Headshot สามารถฆ่าศัตรูระดับ Major Extreme หากว่าพวกมันโดนสแกนอยู่ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ Heavy Perk Level สอง เมื่อฆ่าศัตรูติดต่อกัน สิบห้า ตัว จะได้รับเกราะเพิ่มขึ้น หนึ่ง gauge Perk Level สาม หากอาวุธปืนมี Overheat ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า damage ระยะไกลจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level สี่ damage ประเภทชาร์จจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level ห้า สมาชิกในทีมทั้งหมดจะโดน damage ระยะไกลลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level หก Ion Halo หรือ Skill Barrier จะทำให้เราโดน damage เลือดลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที Perk Level เจ็ด ระยะเวลาของ Skill Barrier จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level แปด หากทำการดึงเพื่อนที่ดมพื้นอยู่จะ reset cooldown Skill Barrier Perk Level เก้า เมื่อ Active Skill Barrier จะทำ damage Over Time ใส่ศัตรูในระยะ ห้า เมตร Perk Level สิบ หากฆ่าศัตรูด้วยอาวุธปืน Multi Melta ห้า ตัวหรือมากกว่า จะเพิ่มกระสุน หนึ่ง นัด Perk Level สิบเอ็ด เพิ่มเลือดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบสอง เมื่อกด Skill Barrier สมาชิกในทีมในระยะ สิบ เมตร จะได้รับ damage ระยะไกลเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบสาม สมาชิกในทีมจะมีกระสุนในแม็กเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบสี่ เมื่อฆ่าศัตรู สิบห้า ตัวติดต่อกัน จะได้รับ Equipment เพิ่มขึ้นจนเต็ม cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วิ Skill Barrier cooldown ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ระยะเวลาของ skill จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบหก หาก Skill Barrier อยู่ในสถานะ cooldown damage ระยะไกลจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบเจ็ด หากสมาชิกในทีมทั้งสองคนล้มลงไปดมพื้น หรือโดนจับอาวุธ Primary ของเราจะไม่มี Overheat Perk Level สิบแปด Perk Level สิบแปด เมื่อปืน Primary กระสุนหมด การฆ่าศัตรู สิบห้า ตัวติดต่อกัน จะเพิ่มกระสุนให้กับปืน Primary ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สิบเก้า เมื่อยืนแบบ Heavy การทำ damage จะเพิ่มเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่การยืนแบบ Heavy จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ Perk Level ยี่สิบ หลังจากสลับปืนพกขึ้นมา ปืนพกจะทำ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกจะหายไปก็ต่อเมื่อ reload หรือว่าเปลี่ยนกลับไปปืน Primary Perk Level ยี่สิบเอ็ด เมื่อดึงสมาชิกที่ดมพื้นอยู่ จะเพิ่มเลือดให้กับคนที่เราดึงด้วยจนเต็ม Perk Level ยี่สิบสอง หาก Skill Barrier สูญเสีย Energy จนหมด เกราะหนึ่ง gauge จะถูกเพิ่มไปยังสมาชิกทุกคนในทีม Perk Level ยี่สิบสาม Skill Barrier จะสูญเสีย Energy ช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level ยี่สิบสี่ เมื่อ Barrier แตกศัตรูในระยะ ห้า เมตรก็จะโดน damage ไปด้วย Perk Level ยี่สิบห้า Perk สุดท้าย เมื่อเรา Active Barrier สมาชิกในทีมในระยะ หนึ่งร้อย เมตร จะได้รับอัตราการ cooldown skill ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คลาสสุดท้าย Sniper Perk Level สอง เมื่อยิงใส่ศัตรูที่ตั้งการ์ดหรือบล็อกอยู่ จะทำ damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk Level สาม เราจะแบกกระสุนได้มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level สี่ Bolt Sniper Rifle และ Stalker Bolt Rifle Recoil จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level ห้า สมาชิกในทีมทุกคน Headshot Damage จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk Level หก เมื่อกดใช้ skill Camo Cloak หรือหายตัว สถานะทั้งหมดจะหายไป Perk Level เจ็ด เมื่อเราดึงเพื่อนที่ดมพื้นอยู่ ทั้งคู่จะหายตัวเป็นเวลา ห้า วินาที และจะไม่เสียชาร์จของ skill หายตัวด้วย cooldown สามสิบ วิ Perk Level แปด เมื่อใช้ skill หายตัว เราจะโดน damage เลือดลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที Perk Level เก้า Perfect Dodge จะทำให้เราหายตัวเป็นเวลา ห้า วินาที cooldown สิบห้า วินาที Perk Level สิบ damage ระยะใกล้เพิ่มขึ้นกับศัตรูระดับ Major หรือสูงกว่า Perk Level สิบเอ็ด เมื่อยืนเฉยๆเป็นเวลา สอง วินาที อาวุธปืน Primary จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบสอง ปืน Bolt Carbine จะบรรจุกระสุนเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบสาม สมาชิกในทีมทั้งหมดจะลดการกระจายของกระสุนลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบสี่ เมื่อกด skill หายตัว อาวุธปืนจะได้รับการบรรจุกระสุนโดยอัตโนมัติ Perk level สิบห้า เมื่อหายตัวอยู่กระสุนลูกแรกที่เรายิงออกมาจะยิงแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบหก เมื่อ stealth แตกเราจะยังหายตัวต่ออีก สอง วินาที Perk level สิบเจ็ด เมื่อเราโดน damage แบบปางตาย จะหายตัวโดยอัตโนมัติและเป็นอมตะเป็นเวลา ห้า วินาที มี cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที Perk level สิบแปด เราดึงเพื่อนไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Perk level สิบเก้า เมื่อบรรจุกระสุนตอนที่มีกระสุนน้อย จะเพิ่ม melee damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที Perk level ยี่สิบ เมื่อใช้ปืน Large Fusil ฆ่าศัตรูได้มากกว่า หนึ่ง ตัว ในการยิง หนึ่ง ครั้ง จะเพิ่มชาร์จให้กับปืน หนึ่ง ชาร์จ Perk level ยี่สิบเอ็ด สมาชิกในทีม เมื่อฆ่าศัตรูด้วยการยิง headshot cooldown ของ skill จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ Perk level ยี่สิบสอง เมื่อฆ่าศัตรูด้วย headshot cooldown skill ล่องหนจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ Perk level ยี่สิบสาม เมื่อโจมตีศัตรูด้วยอาวุธระยะใกล้ในขณะที่กำลังหายตัวจะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Perk level ยี่สิบสี่ เมื่อกด skill หายตัวศัตรูที่อยู่โดยรอบจะถูก knockback มี cooldown สามสิบ วิ Perk level ยี่สิบห้า Perk สุดท้าย เมื่อ headshot ติดต่อกันได้ สี่ ครั้ง จะเพิ่ม Equipment ให้กับเรา หนึ่ง ชาร์จ cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วิ และนี่ก็คือข้อมูล perk ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อัน จากทั้ง หก คลาส ภายในเกม Space Marine สอง ใครใช้ perk ไหนก็ลองจัดเซตของคุณไว้ก่อน เพื่อรอใช้จริงในวันที่เกมเปิดบริการ แล้วก็สุดท้าย perk ทั้งหมดจะไม่ได้เอาไปใช้ในโหมด พี วี พี นะครับ เรียกได้เลยว่าใช้ step ล้วนๆ ใครเกือบกลับแต่หลับไปก่อน ก็ตื่นมาดูใหม่นะครับ คนไหนเกือบหลับแต่กลับมาได้ก็อย่าลืมจับนิ้วยาวๆใหญ่ๆ มาพาดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้LumdouNด้วยนะครับ และก่อนจะปิดคลิปนี้ไปก็คอมเมนต์บอกLumdouNหน่อยนะครับว่า perk ไหนดีที่สุดสำหรับคุณ ส่วนตอนนี้LumdouNก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ